เพื่อนๆ RECU ที่รักทั้งหลาย วันนี้วันที่ 9 พฤษภานะครับ ต้นฝนนะครับ ปลายร้อนต้นฝน เวลามันเปลี่ยนฤดูเนี่ยดีมากๆเลยชุ่มชื่น แต่ปลายฝนต้นหนาม very romantic นะครับ ตอนนี้ก็ชุ่มชื่น เปลี่ยนมาวันที่ 9 พฤษภาวันที่ 22 พฤษภาวันอาทิตย์ เราได้ออกเสียงเลือกตั้ง เลือกผู้ว่าเลือกตรงนะครับ เราเลือกตรง ไม่เหมือนนายกรัฐมนตรีเราเลือกทางอ้อมเราไปบ่นชอบไม่ชอบอันนี้ไม่มีสิทธิ์เลย ท่านเลือกโดยตรงนะครับ ตัวเต็งทั้ง 31 คนทยอยถูกคัดกรองออกมานะขณะนี้ก็เกิดเห็นชัดเห็นชัดเห็นชัดขึ้น เหลืออีกไม่ถึง 2 อาทิตย์เนี่ยคงไม่เกินขณะนี้ทุกคนก็รู้ดีไม่เกิน 3 คน 4 คนนะพอถึงวันสุดท้ายอาจจะเหลือ 2 คน เวลาเดินเข้าคูหา 2 คนนี้อยู่ที่ใจชอบคนไหนแค่นั้นนะไม่เชื่อเรื่องเหตุผลอีกละเหตุผลต่างๆ วิธีการหาเสียงต่างๆ รู้มาหมดแล้ว ลงไปกาเนี่ยนะจด สองไปเนี่ยเพราะชอบคนนี้นะครับจำไว้เลย คงจะเหลือสัก2 คนเท่านั้นครับนะครับ มาทำงานรับใช้กรุงเทพแล้วคนรับใช้กรุงเทพนะครับ วันนี้วันจันทร์อาจารย์มานพจะพูดเรื่องกทม Real Estate โดยเฉพาะที่กทม การเลือกผู้ว่ากทมเข้ามาผมเสนอนะครับไม่ต้องเชื่อนักวิชาเกินอย่างผมนะครับ ขอให้เลือกคนดีก่อนคนเก่งขีดเส้นใต้3เส้น คนดีก่อนคนเก่ง นะครับ เพราะในอดีตเนี่ยการเลือกตั้งโดยตรงเนี่ยให้อำนาจเขาโดยตรงเนี่ย ถ้าท่านได้คนดีเข้ามาเนี่ยเขาจะรักษาความดี นะถ้าได้คนเก่งเข้ามามักจะเบี้ยวซิกแซกมีวิธีซิกแซกวัดครึ่งสมภารครึ่ง จบไปแล้วยังต้องหนีไปต่างประเทศเห็นไหมดูสิครับ นี่ครับเพราะฉะนั้นวิธีการคือ เลือกคนดีก่อนวิธีคนดีคือดูในอดีต เขาทำผิดอะไรบ้าง แน่นอนที่สุดไม่มีคนคลีนทั้งหมดนะพระพุทธเจ้ายังไม่ได้คลีนทั้งหมดเลย มันก็มีจุดด่างพร้อยเยอะนะครับ ก็ไปศึกษาซะแล้วพวกเราที่จะเหลือ2คน3คนเนี่ยจะถูกขุดคุยความไม่ดีออกมาหมดเลยนะครับ ว่าไม่ดีอะไรบ้าง โดยสงครามสื่อครับขณะนี้ก็แรงขึ้นเหมือนยูเครนกับรัสเซียสงครามสื่ออุตลุดหมดเลย เพราะฉะนั้นเลือกตั้งคนดี ก่อนคนเก่งเป็นผู้ว่ากทมแล้วให้คนดีนะครับ ไปเลือกทีมคนเก่งมาทำงานเหตุผล ในกทมไม่มีฮีโร่ครับ ผู้ว่าคนเดียวไม่ใช่เข้ามาฉันเก่งรู้หมดนะครับแล้วกทมมีอยู่ 17 สำนัก จำนวนเท่ากับกระทรวงที่บริหารประเทศเขาเรียกว่าจำลองกรุงเทพนะครับ ประเทศมีอะไรกทมมีอย่างนั้นกระทรวงคลังกรุงเทพก่อนมีกระทรวงคลังนะกระทรวงมีหมด เพราะฉะนั้นวิธีการบริหารกทมเอาคนเก่งหลายๆคนเข้ามาทำงาน แล้วก็ประสานคนเก่งจำไว้นะครับ คนผู้ว่ากทมที่เก่งคือประสานคนเก่งให้ทำงานให้กทมนะครับเท่านั้นไม่พอเอาคนเก่งเนี่ยไปประสานกับหน่วยงานข้างนอกด้วย อย่างที่ผมเล่าให้ฟังทุกทีอะท่านรู้ว่าปลูกต้นไม้บนวิภาวดีท่านจะต้องกทมไม่มีอำนาจ ต้องไปขอนะฮะการทางพิเศษดูสิครับ มีอยู่อีกตั้งเกือบ17หน่วยงานที่กทม อยู่ใต้เขาเนี่ยเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะการทางพิเศษการท่าเหมือนกันกทมไปสร้างอะไรต้องไปขอการท่า เพราะฉะนั้นการประสานงานกทมมี2ระดับ1ประสานภายในเอาคนเก่งมาทำงานรับใช้ประชาชน นะครับเดี๋ยวผมจะว่า มีกี่ปัญหาอันที่2ปัญหาเพื่อจะไปประสานงานกับระดับชาติจำไว้ด้วยนะ2ระดับผู้ว่าเป็นนักประสาน ผู้ว่าต้องเป็นคนกว้างผู้ว่าต้องมีทีมคนเก่งเข้ามาผู้ว่าต้องมีคนคิดดีทำดีมองเห็นอนาคต นี่คือผู้ว่า นะครับถูกผิดไม่ว่ากันท่านจะเลือกใครชอบใครผมไม่ว่านะครับแต่นี่คือวิธีการคัดกรอง เรื่องที่2ผู้ว่าที่ดีต้องรู้จักปัญหาผมเชื่อว่าผู้ว่าหลายคนเนี่ยเอาดีเอาเด่นเอาดังไม่รู้จักปัญหาที่แท้จริงครับผมพูดหลายทีแล้วปัญหากทมปัญหาหลักมี6ก่อนปัญหาปัญหารองมี5ปัญหา ท่านไปถามผู้ว่าเวลาออกทีวีกันนะครับบางทีก็ เบื่อหมั่นไส้นะครับ ไอ้เพื่อนผมมันพูดคำหยาบไม่กล้าบอกที่นี่บอกไปฟังไอ้พวกผู้ว่าเนี่ยมาหาเสียง เหมือนคนกำลัง ผาย ไม่บอกนะผายอะไรไม่ใช่ผายลมนะครับ เนี่ยครับพูดมาแล้วเหม็นขี้ฟันเหม็นเหลือเกินพูดมาแล้วทำไม่ได้เนี่ยไอ้นั่นก็เกินไปเขาพยายามทำดีเขาฟังเขาบ้างถึงแม้ก็จะผายอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ว่าที่ดีมี6ปัญหาหลักผมทบทวนอีกทีนะครับแล้วท่านบอกพวกผมว่าปัญหานี้ท่านจะมีโปรเจกต์แก้อย่างไรโปรเจกต์นะไหมฮะไม่ใช่ขี้ฟันนะครับไม่ใช่ผาย ไม่ใช่ปัญหานี้ผมจะมาแก้ปัญหาคนจนตกไปเลยครับต้องบอกว่าโปรเจกต์อะไรที่แก้ปัญหาคนจนปัญหาหลักผมทบทวนอีกทีปัญหาหลักเรียงลำดับให้เลยนะครับ1ปัญหาจราจรครับบอกว่ามีกี่โปรเจกต์อย่างเช่นแยกคนจากรถนะครับแยกมอเตอร์ไซค์จากคนบอกมาเลย กำหนดพื้นที่ไม่ให้รถเข้าตอน เวลาเร่งด่วนกทมภายใน5ปีจะเป็นประเทศจังหวัดที่ใช้ EV 50% พูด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 แล้วดูว่าท่านทำได้ไหมเรื่องแรกนะครับปัญหาจราจร2ปัญหาสิ่งแวดล้อมครับแน่นอนที่สุดนี่ผมเรียงลำดับแล้วนะ6ปัญหาปัญหาที่2สิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่มีปัญหามากที่สุดคือขณะนี้อะไรครับควันพิษ ยังบอกผมจะแก้ปัญหาควันพิษด้วยเอาโดรนขึ้นไปบินโอ้โห อายเขานะฮะบอกนะครับใช้อิเล็กโทรดเจาะยกพื้นขึ้นไปอะไรบอกวิธีที่ท่านคิดว่าจะแก้ปัญหา อากาศ PM.25 บอกมาด้วยโปรเจกต์2ปัญหาสิ่งแวดล้อมยังไงปัญหาขยะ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  ขยะในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีอยู่ 10,000 ล้านตัน 10,000 ล้านตันต่อปีครับ ท่านจะทำไงนะครับ ผู้ว่าคนหนึ่งก็บอกจะเก็บบ่อยก็โอเคแล้วครับอันนั้นก็อันหนึ่งแล้วแต่มันต้องลึกกว่านั้นนะครับ ปัญหาขยะเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่นะครับท่วมเลย ขยะเนี่ยนะที่ดีในเมืองใหญ่นะครับไปดูเยอรมันมีอยู่9ประเภทของขยะ ของเรามีแค่3นะกล่องเหลืองกล่องแดงกล่องเขียวยังทิ้งไม่ตรงกันเลย ในเยอรมันมี9อย่างผมจะยกตัวอย่างขยะหนึ่งขยะที่ผมเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยขยะติดเชื้อท่านเคยได้ยินไหม ขยะจากโรงพยาบาลศิริราชที่ติดไส้ติ่งลงมาเนี่ยครับคลินิกต่างๆนี่เขาเรียกขยะติดเชื้อท่านไปทิ้งรวมกับขยะอื่นไม่ได้ต้องมีการดูแลขยะติดเชื้อ ขยะติดเชื้อปีประมาณ20ล้านตันครับผมไม่บอกใครทำอะไรที่ไหนบ้างอันนี้นะครับนี่ขยะติดเชื้อมีอีกครับควันพิษจากการเผาศพเนี่ยครับในกรุงเทพไปดูที่สมัยดร.พิจิตรแก้ยังไงเปิดโปรเจกต์มานี่2แล้วนะครับ ขยะนะครับอากาศเป็นพิษนะครับ2แล้วนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะ3น้ำท่วม น้ำท่วมจะแก้อย่างไรไม่ใช่ผมจะแก้น้ำท่วมขี้โม้นะครับเหมือนกัน ผายคำพูดทางปากแมว น้ำท่วมผมแก้ปัญหา3ระดับนะครับน้ำมี3อันที่ท่วมกรุงเทพผมยังไม่พูดแล้วนะน้ำฝนนะครับที่ตกมาเนี้ยน้ำเหนือที่จะเข้ามาเดือนตุลาคมนะน้ำทะเลที่เข้าหนุนมี3น้ำท่านไปคุยคิดเอานี่3น้ำนะครับที่จะเข้ามาแล้วน้ำในกรุงเทพวิธีแก้ก็ต้องแก้เป็น3แพ็กเกจ1แพ็กเกจ macro ไปดูที่มีนบุรีเขามีการศึกษาเพื่อจะขุดคลองขนาดใหญ่ทำเป็นแก้มลิงขนาดใหญ่เหมือนพระเจ้าอยู่หัวสอนไว้ นะครับชะลอน้ำไว้2พอน้ำเข้ากรุงเทพก็ต้องมีโครงการรีบผันน้ำโดยเร็วอุโมงค์ยักษ์ก็ถูกต้องครับรีบผันน้ำโดยเร็วนะครับเพื่อจะปั๊มออกให้ได้ปั๊มในกรุงเทพมหานครมี400กว่าปั๊มนะครับบางทีไม่มีน้ำให้ปั๊มออกครับผมไม่ go to detail 2น้ำขัง น้ำขังนี่ก็มีหลายวิธีวิธีการบัม ขุดหลุมให้น้ำมันลงไปใต้ดินนะครับให้ออกไปก็ได้ไปแก้ปัญหาน้ำท่วมไปศึกษาดูเอาโครงการระดับยกขึ้นมากฎหมายก็บอกนะท่านน้ำฝนตกในบ้านท่านห้ามปั๊มออกนะครับเก็บไว้3ชั่วโมงเนี่ยครับนี่คือเรื่องน้ำท่วมนะครับวิธีแก้น้ำท่วมวิธีแก้สองงานผมก็เสนอแล้ว ยกระดับขึ้นมากรุงเทพระดับที่2สกายวอล์กนะฮะแก้ปัญหาน้ำท่วมขังในช่วงนะแก้ปัญหารถกับคนชนกันถ้าไป green skywalk ก็ เอาสีเขียวเข้าไปเพื่อจะช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวและป้องกันฝุ่นผมพูดหลายทีแล้วนะครับท่านไม่ต้องทำนะครับแต่ green skywalk ที่ไหนก็ทำนะครับ3ปัญหาแล้วนะครับปัญหาที่4คนจนเมืองท่านจะแก้ยังไง นะครับคนจนเมืองมีประมาณ 55% ของกรุงเทพที่มีรายได้ต่ำกว่า 15,000 บาทนะครับต่อเดือนท่านจะแก้ครับ คนจนเมืองนะครับที่อยู่อาศัยเขายังไง จัดที่อยู่อาศัยให้เขาเช่าอยู่ราคาถูกได้ไหมสี่มุมเมืองหรือทุกเขตอันนี้ก็ทำกันนะครับกทมมีหน้าที่ดูแล คนจนเมืองที่อยู่อาศัยครับอย่าไปโมะให้กับการแข่งชาติการแข่งชาติบอกไม่ใช่หน้าที่เขาท่านเก่งต้องดูแลกทมมีหน้าที่อยู่17หน้าที่นอกจากอื่นๆมอบหมายด้วย1ใน17นั่นคือดูแลที่อยู่อาศัยให้เป็นคนจนท่านไปดูซะ ท่านจะจัดการไงให้คนจนมีที่อยู่นะครับอันนี้อันหนึ่งละ นะครับเท่าไหร่ละ5แล้วนะ เรื่องของอาชญากรรมเมืองเขาบอกว่าคนท่องเที่ยวเยอะมาก 1% ของการท่องเที่ยวเป็นขโมยนะครับจำไว้เลยครับ คนมาในประเทศไทย30ล้านคน 1% คือเท่าไหร่ครับ 1% 100,000 คนคือขี้ขโมยครับเต็มไปหมดเลยท่านจะทำไง CCTV ช่วยไหม จับต้องพวกนี้หมดนะ ไอ้ Wi-Fi ซึ่ง ผู้ว่าคนหนึ่งจะทำมาดีมากกรุงเทพต้องฟรี Wi-Fi ท่านกรุงเทพ CCTV ต้องมีทุกพื้นที่สาธารณะพวกนี้ท่านทำได้เลยนะโดยตรงเลยนะครับกี่อันละ5อันละนะน้ำท่วม คุณภาพชีวิตคุณภาพในชีวิตในเมืองใหญ่ก็พูดถึง Open Space Open Space ไม่ใช่ต้นไม้อย่างเดียวนะครับ Open Space เขาเรียก Public Space Public Space ต่อคนเนี่ยอาจจะ Public Space อาจมีต้นไม้น้อยแต่พื้นที่ให้คนได้มาใช้สอยเขาเรียก Public Space นะครับ อัตราส่วน Public Space ถ้าเป็น Public Space ที่เป็นกรีนด้วยยิ่งดีใหญ่เลยนะครับแต่ Public Space เนี่ยอย่างน้อย ขี้หมูขี้หมาก็ต้อง5ตารางเมตรต่อหัวต่อคน ที่ดีๆหน่อยก็15ตารางเมตรต่อหัวต่อคน ที่ประเทศแถวยุโรปแถวฝรั่งเศสนี่ดีมาก30ตารางเมตรต่อหัวต่อคน เอายกตัวอย่างเช่นพื้นที่ ลานพระบรมรูปทรงม้าเขาเรียก Public Space นะครับเขาไม่เรียกว่าสวนนะครับต้นไม้มีไหมครับน้อยมากไหมเราต้องการ Public Space ให้เยอะขึ้นท่านไปจัดการซะ6ปัญหาละปัญหารองอีก5ปัญหาผมจะพูดเร็วๆ corruption ท่านจะแก้ยังไงสาธารณสุขท่านจะแก้ยังไงนี่ปัญหารองนะครับ2ละนะครับ ปัญหาเรื่อง อะไรครับเทคโนโลยีสมัยใหม่ท่านจะต้องเปิดประเทศให้เป็น Smart City of Bangkok ท่านจะทำยังไงนะครับการศึกษาท่านจะทำยังไงนะครับสาธารณสุขท่านจะทำยังไงปัญหารองอีก5ปัญหาปัญหาหลักอีก6ปัญหาจงกรุณาใช้ตัวนี้เป็นตัวชี้นำบอกเป็นโปรเจกต์ไม่ใช่เหม็นขี้ฟันพ่นมาทำลูกขี้ฟันแมว by project ท่านผู้ว่าปัญหานี้เหลือ3คนเท่านั้นครับ จงใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็บอกว่าท่านอย่าเข้ามาท้ายที่สุดท่านต้องสะบัดตัวท่านให้คลีนว่าท่านเป็นคนของประชาชน ไม่ใช่มีคนจี้อยู่หลังไม่มีพรรคบังคับอยู่หลังไม่มีคนที่หนุนหลังอยู่หลัง คนกรุงเทพไม่ใช่คนโง่นะครับคนที่ฉลาดที่สุดอยู่ในกรุงเทพฉลาดกับพวกท่านด้วยนะครับคนที่ จนที่สุดก็อยู่ในกรุงเทพคนที่รวยที่สุดก็อยู่ในกรุงเทพคนที่เข้าถึงสื่อสมัยใหม่ที่สุดอยู่ในกรุงเทพ สื่อรุ่นใหม่ๆได้ดีมากนะครับสามารถจะท่านเปิด YouTube ปั๊บท่านจะเห็นกาแฟดำสิทธิ์คุณสนธิอ๋อเยอะแยะหมดกลุ่มคนรุ่นใหม่อะไร Standard อะไรพวกนี้เป็นสื่อที่ดีนะครับแต่ท่านฟังสองสื่อสองข้างไว้นะครับแล้วท่านตัดสินใจนะครับอันนี้คือกรุงเทพมหานครนะครับผมก็ขอให้คนกรุงเทพเลือกคนดี ก่อนคนเก่งและให้คนเก่งมาหาคนดีทำงานวันนี้ผมจะพูดเรื่องกทม วันพุธผมจะพูดเรื่องบังช่างยุอเมริกาเข้ามายุให้ไทยรบกับจีน นะฮะจะเป็นยังไงเรื่องวันอังคารนะครับเราพูดถึงต่างประเทศเรื่องวันพุธนะครับแต่วันศุกร์ผมจะพูดถึงความมั่นคงของประเทศอ่าวไทยจะเป็นสนามรบหรือเปล่านะครับผมจะพูดอีก2ตอนขณะนี้ขอพวกเรา RECU โชคเดียวห้ามทะเลาะกันห้ามทะเลาะกันนะครับแล้วก็เตรียมตัวรับไครซิสไว้นะครับรบกันแน่ พอรบกันปุ๊บข้าวยากหมากแพงถึงไม่รบบ้านเรานะเตรียมข้าวไว้ นะครับเมื่อก่อนข้าวยากหายากหมากจะแพงนะครับ เพราะนั้นท่านไปเตรียมไว้วิธีเตรียมที่ดีที่สุดคือเตรียมโครงการ พระราชาทุกคนจะมีพื้นที่เพาะปลูกไว้ให้กินคนละสักครึ่งไร่อยู่ตรงไหนก็ได้ในบ้านท่านก็ได้ฮะ ขุดหลุมเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงผักสมมุติว่าไม่มีข้าวของกินเลยท่านจะทำยังไงเป็นไปได้อย่างยิ่งนะครับใครเกิดหลังสงครามโลกท่านจะรับทราบดีที่ผมพูดเนี่ยมาครับมาแน่เลยนะครับ วันนี้สวัสดีทุกท่านนะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ โควิดจะอยู่กับเราอีกปีกว่าๆถึง2ปี สงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่ประกาศจะอยู่กับเราอีก4ปีเตรียมตัวไว้ให้ได้ระวังบังช่างยุจะยุให้คนไทยนะครับไปรบกับ ยักษ์ใหญ่ทางเนี้ยเราจะทำยังไงนะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านขอให้ทุกคนโชคดีครับโชคดีโชคดีโชคดีครับ